สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาพบเรื่องราวดีๆกันอีกแล้วนะครับ 15 สิ่งอย่าทำเด็ดขาด เตือนแล้วถ้าไม่อยากให้ชีวิตตกต่ำอับโชค คนโบราณปู่ย่าตายายสืบทอดกันมา เป็นสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดใน 15 สิ่งนี้ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งไหนบ้าง 1. เกี่ยวกับเตียงนอน อย่าตั้งเตียงนอนโดยเอาหัวเตียงหันไปชนกับผนังห้องน้ำ เพราะจะทำให้เสื่อมโชคอับโชค อย่าตั้งเตียงนอนโดยหันปลายเตียงตรงกับประตูทางเข้าพอดี เพราะจะทำให้ฝันร้ายและอับโชคครับ 2. เกี่ยวกับพระศิวลี หาโอกาสไปกราบไหว้พระศิวลีที่วัดใดก็ได้ในท้องที่อาศัย พระศิวลีเป็นเอตทัคคาโชคลาภ ท่านเป็น1ใน 80 ของศิษย์เอกของพระพุทธเจ้า เมื่อไปกราบไหว้ขอพรจากพระศิวลี ชีวิตจะมีโชคดีขึ้น และมีความราบรื่นก้าวหน้า มีเงิน มีทองเพิ่มพูนมากขึ้น 3. เกี่ยวกับยักษ์และราหู ไม่ควรมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์และราหูประดับตกแต่งในบ้าน เพราะจะทำให้คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกัน มีแต่เรื่องร้อนๆ ขาดโชคขาดลาภ พลังของวิญญาณ อย่านำโปสเตอร์ รูปภาพหนังผี คนบาดเจ็บจากนิตยสารที่มีแต่ความน่ากลัวมาติดผนังบ้าน หรือรูปคนตายมาติดประดับไว้ที่ห้อง ยกเว้นภาพถ่ายบุคคลในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้ว หลีกเลี่ยงภาพน่ากลัวหรือดูดุร้าย เพราะล้วนเป็นแหล่งเรียกคลื่นพลังงานที่ไม่เป็นมงคล จะทำให้โชคลาภละหดหาย คนในบ้านจะมีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น เกิดอุบัติเหตุ การนำภาพมาติดผนังบ้านนั้นควรเลือกภาพที่ดูสวยงามครับ 4. เกี่ยวกับกระเป๋าสตางค์ หากระเป๋าสตางค์ใบใหม่เสมอในวันขึ้นปีใหม่ ใส่เงินจำนวน 900 หรือ 9,000 ในกระเป๋าไว้สักวัน 1 วัน 1 คืนเต็มๆ เพื่อเอาเคล็ดเอาฤกษ์เพื่อให้กระเป๋าใบนั้นเป็นกระเป๋าที่ดี เรียกเงินเรียกทองเข้ากระเป๋าได้มาก มีเก็บมากกว่าจะต้องควักออกไป และทุกครั้งที่รับเงินสดเข้ามา ควรนำเงินมาใส่ในกระเป๋าเอาไว้ก่อน บางคนอาจจะยังคงปล่อยเงินไว้ในซอง แล้วก็นำไปฝากธนาคาร ซึ่งถ้าจะเอาเคล็ดเรียกโชคกันจริงๆ ตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ ก็ควรเอาเงินเก็บใส่กระเป๋าสตางค์ไว้ก่อนนะครับ 5. เกี่ยวกับสุนัขแมวจรจัด แบ่งอาหารและน้ำให้แก่สุนัขหรือแมวจรจัดที่หิวโหยบ้าง ถ้าในวันที่ฝนตกก็อนุญาตให้สัตว์จรจัดเข้ามาหลบฝนในชายคาบ้าง ควรทำบุญทำทานกับสัตว์นั้นให้อานิสงส์ผลบุญแก่ตัวเราได้อย่างมหาศาล 6. เกี่ยวกับห้องครัว ดูแลปัดกวาดเช็ดถูและจัดข้าวของเครื่องใช้ในครัวให้สะอาดอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้ครัวสกปรก เพราะครัวเป็นขุมพลังของบ้าน บ้านที่ปล่อยให้ครัวสกปรกจะอับโชคเงินทอง หามาได้ก็ต้องจ่ายออกไป เจริญรุ่งเรืองช้านัก 7. เกี่ยวกับผ้าเช็ดหน้า โบราณบอกว่าอย่าให้ของขวัญคนรัก หรือเพื่อนสนิทเป็นผ้าเช็ดหน้าเด็ดขาด เพราะถือว่าเป็นลางไม่ดี ถือเป็นของขวัญอับโชค มอบให้กันแล้วจะมีเรื่องต้องพลัดพรากจากกัน หรือมีเรื่องต้องเหมือนหมางหางเหินกันไป 8. เกี่ยวกับวันบริสุทธิ์ วันที่ควรงดการมีเพศสัมพันธ์กับคู่รัก คือวันโกนวันพระวันเกิด และวันเข้าพรรษา ตามธรรมเนียมโบราณนิยมปฏิบัติกันเช่นนี้ เพื่อให้เทวดาคุ้มครองรักษาตลอดไป 9. เกี่ยวกับกระจก ขัดถูกระจกในบ้านให้สะอาดใสอยู่เสมอ ถ้าปล่อยให้กระจกขุ่นมัวเป็นประจำ ดวงชะตาของคนในบ้านจะหม่นหมองทำอะไรไม่ขึ้น 10. เกี่ยวกับทำบุญลงศพ ไปที่มูลนิธิใกล้บ้าน ทำบุญบริจาคเงิน ร่วมกันซื้อโลงศพ ให้ศพอนาถาที่ไร้ญาติ การทำบุญลงศพจะช่วยเสริมดวงชะตาให้กล้า แข็ง เหมาะสำหรับดวงช่วงดวงคนอ่อน และมีทุกข์มีเคราะห์นั่นเองครับ 11. เกี่ยวกับเหรียญนำโชค เมื่อเจอเงินตกอยู่ตามทางเดิน แม้จะเป็นเพียงเหรียญบาทก็ให้เก็บเอาไว้ ให้ถือเสมือนเป็นเหรียญนำโชค การเดินผ่านเลยไปเพราะเห็นว่าเป็นเพียงเหรียญบาท เหรียญสลึงนั้นถือเป็นการดูถูกเงินทอง ไม่เห็นคุณค่าของเงิน คนเฒ่าคนแก่เชื่อกันว่ามันจะทำให้คุณอับโชคทั้งวันหรือในช่วง 3-7 วันนั้น 12. เกี่ยวกับแหวนเสริมดวง เลือกสวมแหวนที่ถูกโฉลกกับเดือนเกิดหรือวันเกิดเพื่อเสริมโชคดีให้ชีวิต ถ้าอยากเสริมดวงการเงิน ควรสวมแหวนทอง แหวนเงิน แหวนหยก และแหวนหัวพลอยสีที่ถูกโฉลก ถ้าอยากเสริมดวงความรัก ให้สวมแหวนรูปหัวใจ รูปดาวเลือกแหวนเพชรหรือเชอควอยก็ได้ สวมแหวนลูกปัดและหินสีต่างๆ จะช่วยเสริมดวงเสน่ห์การสวมแหวน สวมแหวนนิ้วกลางขวา เสริมดวงการเงินและบารมี เสริมแหวนนิ้วนางนิ้วก้อย เสริมเสน่ห์และเสริมดวงความรัก 13 เกี่ยวกับพระพรหมศักดิ์สิทธิ์ หาโอกาสไปกราบไหว้พระพรหมสักครั้ง ถ้าอยู่ที่กรุงเทพก็ให้ไปไหว้ที่หัวมุมสี่แยกราชประสงค์ โรงแรมเอราวัณก็ได้ หรือที่ศาลพระพรหมแห่งใดก็ได้ทั้งนั้น พระพรหมเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวขวัญกันมากกว่า บนบานอธิษฐานขออะไรมักได้ดังปรารถนา โดยว่าท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จนั่นเอง 14 เกี่ยวกับไข่และส้ม ในบ้านควรมีไข่และมีส้มไว้ในตะกร้าเสมออย่าให้ขาด เพื่อเรียกความสมบูรณ์พูนสุขเข้าบ้าน ทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขตลอดไป ไข่และส้มเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความโชคดี 15 เกี่ยวกับหิ้งพระ หิ้งพระหรือหิ้งบูชาศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเทพต่างๆหรือร.5ในหลวงของเรา เมื่อตั้งหิ้งบูชาแล้วจะต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ หมั่นเปลี่ยนดอกไม้พวงมาลัยถวายน้ำสะอาด อย่าปล่อยให้หิ้งสกปรก มีแต่ฝุ่นจับเต็มไปหมด บ้านนั้นจะมีแต่ความเสื่อมถอย โชคลาภหดหายยากที่จะเจริญรุ่งเรือง ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆท่านนะครับ จากช่องไลฟ์สไตล์ชัยธัช สวัสดีครับ